หน้าไม้รางไม้ที่ราคาโคตรถูกงบไม่เกินพันสองจะลูกค้าหรือถ้าใครพร้อมโอนบอกเลยว่าไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะลูกค้านี่เลยจ้ะลูกค้ารุ่นนี้นะคะเป็นงานท้ายประดู่รางไม้ตะเคียนแบบนี้เลยค่ะลูกค้าสเปคเนี่ยอยู่ที่ชักสี่สิบทิ้งปลายสามสิบยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเซนจ้ะนี่เลยปีกเราเป็นปีกเหล็กหนาสามมิลกว้างที่สี่เซนใส่ยางได้สองเส้นสามารถใส่แล้วเลยได้ค่ะลูกค้าเพิ่มเติมอะไรได้เลยนะจ๊ะแถมให้ครบชุดลูกดอกให้หนึ่งยางเล็งปลาให้หนึ่งแบบนี้พร้อมสายแบบนี้ให้หนึ่งจะลูกค้ารุ่นนี้เป็นงานเล็งรางนี่เลยงานเล็งรางเรา โคตรตรงโคตรเนี้ยบรุ่นนี้ใครที่พร้อมโอนราคาอยู่ที่เก้าเก้าเก้านะจ๊ะราคานี้คือรวมส่งให้แล้วเฉพาะคนที่โอนหรือถ้าใครสามารถเก็บปลายทางได้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทยอดนี้ชำระปลายทางจากลูกค้าสนใจนะคะคอมเมนต์ด่วนๆเลยจ้า